กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม ฟักmj tv วันนี้เราจะมาใช้ skill ตามนักแข่งนะครับผม ซึ่งเป็น skill ไว้ หนึ่งสี่ นะครับผมตาม บี อาร์ ยู วาซานา อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับ ชุดที่เขาแจก เออ skill ก็จะประมาณนี้นะครับผม มี อี พี เปลี่ยนดีกว่า แอนดรู ซานิ แล้วก็ไอวอลแข่งนันไนริ หรือไม่ทุกคนก็เปลี่ยนจาก แอนดรู เป็น อี พี ก็ได้ สองอันเนี้ยเปลี่ยนตามใจชอบเลย งั้นเดี๋ยวผมลองเป็น อี พี แล้วกัน ไป หนึ่งสี่กัน โอเค รอหาห้อง มาเข้าเกมมาแล้ว จังหวะนี้นะครับผมเราก็โดดพีคนะ เมืองประจงเมืองประจำ ลงทีไรตายทุกที แต่รอบนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คิว รอเลย โอ้อุ๊ย คนลืมเลย คนเยอะจัด จังหวะนี้แหละ มาได้ปืนมาแล้ว ไหวหมดอะตอนเนี้ย เฮ้ย เอาอันนี้ดีกว่า อุ้ยเอ๋อเฮียกูเอ๋อ เฮ้ย โอ้มันขึ้นหลังคานี่เลยตัวเนี้ย เฮ้ย อ้าว เน็ตปิงอ่ะน้อง ไอตัวนี้ก็เน็ตปิงนะทุกคน มันเอ๋อนะทุกคนก็ยิงไป แต่ไอตัวที่เอ๋อกว่าเน็ตปิงก็น่าจะเป็นไอตัวบนหลังคานะ แม่งโคตรเอ๋ยพวกเล่นบนหลังคา ขออนุญาตระบายนะ เฮ้ย ปุ๊บ นี่ นี่ไง คือเราอัดตัวไปเลยจังหวะนี้ กระสุนไม่มีนะทุกคน โอ้ กระสุนไม่มี ไม่ไม่เจอกระสุน มา มาแล้ว ได้กระสุนมาแล้ว ใบปุ๊บ เจอกูแน่แหละ นี่โดนกูแน่แหละ เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน นี่ไง แดง
Quadra kill.
หมูเด้งออกไปไปเด้งที่อื่นไป เหมือนจะมีตัวมานะ ขอปั๊มยา เฮ้ย หิวของแป๊บนึง โทก้อนนั่นไง โอ้ยติด เฮ้ยยิงอะไรกันอ่ะรอด้วยเฮ้ย นี่ไง
Dominating.
โดน เฮ้ยโหลยิงเล่นด้วยเล่นด้วยดีโหล เฮ้ยไปไหนเฮ้ย ไอตัวนี้เป็นไอตัวนี้เป็น โดนกูแน่แหละ เชี่ย นี่นี่ไง สามอน
Unstoppable.
มันมีตัววิ่งมานะ รอครับจังหวะนี้ ไม่รอแล้วไอ้เหี้ย ตัวนี้ตายแล้ว นี่ไงยืนเออนี่เออ เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
Rampage.
มานี่มานี่เลยเออ เอ่อ พอครับปิดคลิปครับ เอาใหม่เอาใหม่คนดู คนเราผิดพลาด พูดครับพูดมากแม่งตัดมาแม่งเลย จังหวะนี้ครับแก้มือครับเมื่อกี้คือ โดนแดงๆเลย ไม่รู้ว่ายิงหัวกูไปได้ยังไง แต่มาดูเกมสอง ยี่สิบคิวรอเลย ไม่มีคนอ่ะโอ้ แล้วคือจะทำยี่สิบคิวยังไงเนี่ยคนดู หาคนหาคนก่อน ทำไมผมรู้สึกว่าเสียงมันดีเลยวะ โอ้ไม่มีคิวจบแล้วนักแข่ง แม่งวิ่งหาตั้งนานยังไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ย ตเสีย แดง โดนกูแดงแดงโดนแล้วไงตัวเนี้ย โดนกูไปเด อันนี้คือทุกเราได้มาหนึ่งคิวนะทุกคน หาต่อหาต่อ ขอปั๊มยาก่อนนะ หาต่อเฮ้ย จะไปหาที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเครื่องบิน เดี๋ยวเราดีดไป ตามมวยแล้วกันคนดู เจอตัว ไหนวะ รู้สึกมันมีคนนะคนดู เฮ้ย เก้า คือเราต้องตะโกนนะ
Double kill.
เพิ่มเพิ่มพลังในการเล่น โอ้ยทำไมเจอแต่ อะไรเนี่ย ไม่มีแล้วเหรอโอ้ไม่มาคนเดียว
Hitless mission accepted.
เปิดล่าเลยจังหวะเนี่ย เปิดล่าเลยจังหวะนี้โดนกูแน่แหละ ไอตัวนี้ตายแล้วคือ รอดูเลย ไอเชี่ยวิ่งไล่จับกันโคตรนานอ่ะ ไหนวะ แดง นี่ไงแดง
Triple kill.
เอาเว้ยมากันตัวเดียวเองเหรอโอ้ไม่หนุกเลยอย่างเงี้ย สามคิวแล้วนะคนดู คนก็เหลือยี่สิบแปดคน ถึงป่าวะยี่สิบคิว ก็รีบๆหาจะได้รีบๆถึง ประมาณนี้ ตัวตัวโดดยิงโอ้โห โดดยิงไม่ขึ้นหัวได้ยังไง ปึ๊บแดง เฮ้ย
Quadra kill.
ทำไม่พอ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ด้านบน แดง แดง นี่ไงแดงแดง โดนกูแน่แหละเอ้ย เอ้ยจะตายตายตาย เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ใจเย็น โดนกูแน่แหละไอตัวรถบัสเนี่ย ลอยกูได้ ปึ๊บ นี่ไงโดนเผานี่ไง ไฟไหม้ไฟไหม้ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย จะตายกูจะตาย เฮ้ย นี่ไง โอ้เนี่ยติดเลยสะกิดนิดเดียว ปึ๊บตั้งดิเฮ้ย เฉยเลยเนี่ย
Dominating.
ตัวด้านบนมันตายแล้วไม่ใช่หรอมัน มันเกิดใหม่หรือมันชุบตัวเองวะ ขอเก็บของก่อนเฮ้ยใครโดดมาอ่ะ แดง ไม่แดงแดง เฮ้ยนี่ไง แดงแดง
Unstoppable.
โดนกูแน่แหละไอตัวบนเนี้ย รอเลยไม่ไปไหนแหละกูเฝ้าเลย มันจะโดดไหมเนี่ย เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยโอ้ย ใครเนี่ยโอ้โหมากันสองคนมาตอนไหนวะ ฟึบยังยังวอร์มก่อน ฟึบ ชึบนี่ไงวอร์มก่อนคือหลอกหลอกก่อน แต่รอบนี้ของจริงนี่ไงแดง โดนกูหมดตีไปเด้ ไม่ไม่เท่าไรหรอกพวกเนี้ย ไปหาคิวกันต่อ โห คนเหลือสิบแปดคนแล้วนะคนดูไม่รู้จะถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงแล้วมั้งเนี่ยยี่สิบคิวเนี่ย โอ้ พลาด โอ้ พลาด วิ่งไม่เจอคนเลย เฮ้ย ใครขี่ยานอ่ะ เป็น เฮ้ย มันขึ้นไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ลงมา เฮ้ย แม่งเล่นอย่างเออ ขึ้นด้านบนอ่ะ คิดดู เดี๋ยวเราจะไม่วัดกับมันนะคนดูคือ ปืนมันแรงกว่า เชื่อดิ เจอเป้าไม่ล็อกวะ ฟึบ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 ไม่ล็อก ไม่ล็อก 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 เฮ้ย ใครขี่ยานอีกลำนึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ไม่แตกสักลำเลยกูยิง โดน ยังยัง โดนกูแน่แหละ เดี๋ยวกูดีดไปแน่แหละพวกเนี้ย โดนกู ดีดไปกระทืบเลย โดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้ตัวด้านหน้านี้ก่อน ในโดนเนี่ย ปึ๊บ สกิปไปก่อน ปึ๊บ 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 ยังยัง เฮ้ย เครื่องมันตก เอาขึ้นไปใหม่ เฮ้ย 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 สีมันจะเอากูแล้ว มันจะเอากูแล้ว ยังยังยังไม่เอา เฮ้ย แดง แดง เฮ้ย แดงไม่ตาย นี่ไง เฮ้ย เหมือนจะมีตัววิ่งมานะคุณดู แดง โดนกูไปเด้ หัวลอยเหรอ โอ้ไม่ ติดแม่งตั้งนานเพิ่งสิบคิว วิ่งหาคนแล้วนะเว้ย แดง เราไม่ต้องซ้ำนะ เดี๋ยวมันก็ตายหมอกไปเอง เสียเวลานะทุกคนซ้ำ เฮ้ยโดดยิง ยังยัง เฮ้ย ใครทักมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนเลย อย่าแจ้งเตือนเลย โอ้ ทักไม่ดูเวลาเวลา เรียกรถดีกว่าเฮียเดี๋ยวมันยิงกู ไอตัวบนนี้แม่งยิงเดี๋ยว เอ้ย หัวแตก ยัง ขึ้นดิ เว้ยขึ้นดิเออ ไป let's go ตืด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  โดนกูแน่แหละไอ้พวกนี้โดนกูหมดแน่แหละชน ปุ๊บ ยิง เอ้ยเฮ้ยจะเสียมาเลยเหรอ ปุ๊บนี่ไง
Killing spree!
โอ้ยวงแรงวงแรงวงแรงโหลโหลโหลเอ้ย กูโดนใบไอวอไอวอแข่งไม่ทำงาน สวยแล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ ไอ้นี่แม่งไม่ได้ตึงหรอกกูโดนใบเฉยแหละ โอ้โหดูดูดูแอคแอคโอ้โหแอค แม่งแอคชิบหาย คนดู ไม่ถึงยี่สิบคิวได้ยังไงวะเฮ้ย ก็ประมาณนี้นะครับคนดูสำหรับเซต skill ถึกแบบนักแข่ง แต่ฝีมือไม่เหมือนนักแข่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไง ประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย